โอ้นี่ครับวันนี้เราก็มาดู แถวแถวรัชโยธินนะครับมันยังมีงานไดโนเสาร์ เฮ้ยคิวอุ้มให้ดูหน่อย อุ้มเลย
ไม่อยากดูตัวใหญ่
ไปดูตัวใหญ่โอเคครับเขาไม่อุ้มครับ นี่ครับนี่คือ
กล้องเยอะกล้องเยอะยัง
มินาซังโคนิจิวะ
อันนี้ตัว นี่ถือว่าตัวเล็กตัวเล็กนะใช่นี่ถือว่าตัวเล็กแล้วตัวใหญ่
เอ้ย
ปกติไทแรนโนซอรัสเล็กซ์เนี่ยจะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ 5-7 เมตรความยาวอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่วะจำไม่ได้ลืมแล้วประมาณ 10-13 เมตร ใช่ ก็คือกินช้างได้สบายๆตัวนี้เลย แต่อันนี้หน้าตาจะไม่ใช่แบบตามสมจริงหน้าตาสมจริงมันจะมีความกลมกว่านี้ตัวมันจะมีความอ้วนมีชั้นไขมัน ปากมันก็จะไม่มีฟันออกมาชัดขนาดนี้
เฮ้ยระวังมันพ่นพิษได้เนี่ยมันมีพิษจริงเปล่า
ตัวนี้ด้วยพีบีเก่งมากเลยนะโคตรพิษใส่กูตายห่า
เฮ้ยมันมีพิษจริงเปล่าวะ
ใช่
จริงครับ
มีก็เหี้ยแล้วสัส
แต่มันในหนังมันทำได้ในหนังมัน
มันเป็นหนังไอ้เหี้ย
มันจริงทำไม่ได้เหรอ
ท็อปโดนแดดเฮ้ยมันหายใจด้วยอ่ะ
เฮ้ยมันหายใจ
เฮ้ยเหมือนในภาคแรกเลยครับ แต่ในภาคแรกมันตัวใหญ่กว่านี้นะ
เอาอือมันมาอือ
แล้วมันลืมตาด้วย
เขาบอกว่าห้ามจับอ่ะแล้วขนตาที่เปิดตามันขาดด้วยเขาไม่มี
คิวนี่ตัวอะไรอ่ะ
เวโร มีอะไร
<laughs>
ไอ้แรปเตอร์หรือเปล่า
คือเรียกว่าหุ่นขี้ผึ้งไงครับ
แรปเตอร์
เวโร
ใช่ไหมครับเป็นแรปเตอร์ใช่ไหม
เวโลซิแรปเตอร์เป็นอย่างนี้เลยนะ
แล้วทำไมสี
ไม่เหมือนกันครับ ถ้าของจริงจะตัวเล็กกว่านี้ตัวประมาณหมา แล้วก็ขนนกเยอะ
แล้วทำไมในหนังมันตัวอย่างเงี้ย
ๆเพราะว่าเขาทำให้มันดูน่ากลัว
แต่มันเกินความเป็นจริงมากเลยนะตัวมันใหญ่
ใช่ ถ้าหน้าตาประมาณนี้ดีไซน์มันจะใกล้เคียงกับยูทาแรปเตอร์มากกว่า ไม่ มึงถ่ายแล้วเขาเกรงเลย
ไม่กูถ่ายมึงนะเนี่ย
ถ่ายเป็นคนดังเลย
แล้วตัวนี้
อันนี้
ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ
โฮโมเซเปียนครับ เฮ้ยบลูบลูบลู
เฮ้ย
อันนี้คือที่เราทำอะไร
ลงยัง
ไม่รู้
อันนี้ไม่พ่นพิษนี่พ่นโคกนะ
มันโค
เฮ้ยนี่มัน
อันนี้พ่นแป๊บซี่
ไดโนเสาร์พันธุ์นี้มีชื่อว่าแป๊บซี่โนซอรัส
ใช่
แป๊บซี่โนซอรัส
แล้วข้างหลังเมื่อกี้
เอ้ยระวังนะเดี๋ยวมันเหวี่ยงลูกตุ้มมาใส่หัวเรา
ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้กูเข้าไปถ่ายใกล้ๆอย่างเงี้ย
เขาห้ามจับด้วย
เฮ้ยตื่นตาตื่นใจนี่ตัวอะไรเนี่ย
อันนี้แองกิโลซอรัส
นี่มันตัวที่ฟอสซิลผู้ค้นพบและใกล้เคียงความจริงที่สุด
แล้วหล่นลงไป เพราะว่ากระดูกมันหนา มันก็เลยสลายน้อย
อย่างนี้ก็ชุบชีวิตมันได้เลยดิ
สายดีเอ็นเอแม่งเสื่อมหมดแล้ว
บราบรา แอ
นี่คือของจริงก็เป็นอย่างนี้เลย
ขออะไร
เขาบอกถ่ายรูปรับเป๊ปซี่ ไอ้เจ็ดเห็นเป๊ปซี่หรือเปล่า
ไอ้
อุ้มเดียว
อันนี้ให้มา
เฮ้ยไอคิวอุ้มลูกแรปเตอร์ เจถ่ายรูปไหม
อันนี้คือตัวจริงนะครับ ของจริง
ถ่ายคลิปได้ใช่ไหม อุ้ย มันมีขนปะ
ไม่มี
มันหายใจอยู่เมื่อกี้
เมื่อกี้มันหายใจด้วยนะ
เอาไปเครื่องโยนข้างใน
เจรู้สึกยังไงบ้าง
มันมีแท่งเหล็ก
สนุกมากเลย
ในการจับ
ใช่ครับรายการ Yabai Bros สนุกมากเลย ลองซื้อไหมมาดูขนาดนี้ ทำไมเขาไม่เอาโมซาซอตัวเป็นๆมาตั้งวะ
โมซาซอซีส
เสร็จแล้ว เดิน
อันนี้เขากำลังไฮเพราะว่าไปในกระเป๋าหรือว่าเขาไฮเพราะว่าได้ถ่ายรูปฟรี ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยคลิปตั้ง6 นาทีเนี่ย ไปตัดต่อสักเพิ่มสัก2-3 นาทีก็น่าจะรอด
เดี๋ยวนะถ้ากับว่ากว่าเราจะได้ดูหนังก็อีกประมาณชั่วโมงครึ่ง
ใช่แล้วไปไหนดีอะ
ไปไหนดีอะข้างในนู้นมันมีร้านกันดั้มด้วยนะ
เอาไปเดี๋ยวไป เดินมาทั่วร้านได้ชั่วโมงไงอ่ะ ทำไมยิงยากจังวะ ทำไม่ถึง5เอง พวกพระเอกหนังบู๊อะยิงปืนมือเดียว
เออเนี่ยในเจมส์บาร์สเนี่ย
ไหนคะแนนกูอ่ะ